ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำตัวโปรแกรม Dermaglow นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยลดรอยหมองคล้ำใต้ตานะครับซึ่งตัว Dermaglow นี้จะประกอบไปด้วย Hyaluronic Acid นะครับหรือว่า Hya นะครับ ตัว Hya นี่จะช่วยเติมเต็มนะครับตรงร่องใต้ตาให้ฟูขึ้นนะครับแล้วก็นอกจาก Hya ก็จะมีตัว PN หรือว่า Polynucleotide นะครับ Polynucleotide นี่ก็จะเป็นโปรตีนนะครับซึ่งช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี ตัว Vitamin และก็เกลือแร่นะครับอีก 50 ชนิดนะครับ ตัว Dermaglow นี้จะเป็นการ ฉีดนะครับบริเวณใต้ตานะครับ นี่ตรงนี้ปัญหาใต้ตาเดี๋ยวลองดู
ตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหม
คล้ำๆตรงนี้ค่ะ
ด้านขวาด้วยเนาะ
อืม
ก็สำหรับการรักษานะครับอันดับแรกเราก็จะฉีดตัว Dermaglow เข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้ฟูขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ตัวสเต็มเซลล์นะครับหรือว่าตัว C เซลล์ซึ่งเป็นสเต็มเซลล์ที่ เข้มข้นบริสุทธิ์ที่สุดนะครับสกิดจากด้านนอกนะครับช่วยลดรอยหมองคล้ำนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ผมได้ทำการเติม Dermaglow นะครับด้านขวานะครับแล้วก็สกิด C เซลล์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลองดูเนาะด้านตรงนี้ด้านขวานะครับทำแล้วจะเห็นว่าตื้นขึ้นชัดเลยนะครับส่วนด้านซ้าย ก็ยังเป็นร่องอยู่นะครับ เห็นชัดเนาะ ตอนทำเจ็บไหมครับ
อืม ไม่เจ็บอะค่ะไม่เจ็บเลย
โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจตัวโปรแกรม Dermaglow นะครับแก้ปัญหา รอยคล้ำใต้ตานะครับหรือตาแพนด้านะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ